ไอ้คำว่ามันดีมันไม่ใช่มันเกินกว่าคำว่ามันดีใช่ไหม
ดีมากดีดีดีแบบดีดีกรี๊ดอ่ะดีแบบอยากจะกรี๊ดอ่ะ
อ๋อดีกรีดนี่อ่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับแฟนเพจของทั้งโกวิทคลินิกแล้วก็ iNoble Clinic เนาะทราบไหมครับว่าปกติเนี่ยคนที่มาเสริมหน้าอกกับหมอทุกคนเลยเนี่ยถ้าถ้าหลายๆคนได้ได้ดูรีวิวนะเขาก็จะบอกว่าพอทำไปแล้วการงานดีการเงินดีความรักดีทุกอย่างดีหมดคือฟังดูแล้วมันดีอ่ะใครฟังก็อยู่เออมันก็ดีนะวันนี้เนี่ย ในเคสของน้องเอมี่เนี่ยไอ้คำว่ามันดีมันไม่ใช่มันเกินกว่าคำว่ามันดีใช่ไหม เพราะว่าก่อนที่เราจะมาทำเนี่ยเราก็ดูรีวิวของคนอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะดูทุกกับคลิป
เออแล้วเออดูเออเกือบทุกคลิปแต่ว่าความรู้สึกของเราเนี่ย พอทำไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยที่ว่ายังไงดี
ดีมากดีดีดีแบบดีดีกรี๊ดอ่ะดีแบบอยากจะกรี๊ดอ่ะ
อ๋อดีกรีดนี่อ่ะ
ใช่มันเหมือนแบบอืมแบบพอทำแล้วมันดูดีขึ้นแล้วมันสวยขึ้นแล้วมันเหมือนเราอุ้ยทำไมเรารู้สึกปลื้มกับตัวเองแล้วมันสวยขึ้นเราเราอยากจะกรี๊ดว่าโอ๊ยทำทำไมเราสวยขึ้นขนาดนี้
อืม คนไข้ที่มาทำกับหมอหลายๆคนเขาก็บอกเขาสวยนะแต่ไม่มีใครบอกว่าถึงขั้นแบบเห็นแล้วอยากกรี๊ดอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่หนูแอบกรี๊ดกับตัวเองเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกที่เอมี่ตัดสินใจมาปรึกษาหมอเนี่ยตอนนั้นเราโฟกัสแค่ว่ามาทำเพื่ออะไรนะ
เอ่อทำเพื่อให้งานสำหรับที่เราทำดีขึ้นอะไร
แค่เรื่องงานอย่างเดียวเพราะว่างานเรามันต้องใช้สรีระใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช้สรีระหน้าตาหุ่นสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ อืม
อืม
ตอนนี้สามเดือนเนาะถูกไหมตอนนี้คือสามเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างสามเดือนนี้
ก็ แบบคนเดินผ่านก็มองหรือไม่ก็แบบคนขอแบบว่า contact ดี เอ็ม เธอมาจากไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือปกติก็จะถ้าชอบใครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรเราก็ต้องจ้องตามองเขาแต่ทุกวันนี้เดินผ่านก็จะมีคนที่แบบทักทายขอ contact คือเดินผ่านมองแบบแค่หางตาแป๊บนึงโอเค spark แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีของดีเราแบบมั่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่
มว่าชีวิตเนี่ยมันก็จะดีขนาดนั้นเนาะ
ใช่
แค่เสริมหน้าอกอย่างเดียวเนี่ยนะ
มันมันก็แบบมันเป็นของผู้หญิงมันเลิศไงแต่ว่าผู้ชายเขาก็จะแบบ เออตรงนั้นแหละเป็นสิ่งที่ดึงดูดเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าแล้วหาข้อมูลนานไหมก่อนที่จะมาผ่าตัด
อืมก็ไม่นานนะคะพอดีหนูมีร้านเล็บแล้วพอทีเนี้ยลูกค้าเขาเคยมาทำทำทำเอ่อทำที่ร้านแล้วเขาทำหน้าอกมาเหมือน
อ๋อมีลูกโอเค
แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าทำที่หมอที่ภูเก็ตนี่แหละหนูก็โอ้ทำไมแบบทำไมคุณหมอทำไม่ใหญ่จังเลยแต่เขาแบบตัวเล็กแบบเซ็กซี่มากเลยก็เลยใช่ก็เลยคิดถึงว่าอ๋อมีหมอที่ภูเก็ตแล้วก็ลูกค้าเขาเคยทำเราก็เลยแบบหาข้อมูลเนี้ยค่ะ
เขาอยากได้ แล้วแล้วแล้วตอนนั้นอ่ะพอเริ่มหาข้อมูลนะโอเคฉันจะตัดสินใจทำในภูเก็ตแต่ภูเก็ตก็มีคลินิกหรือมีที่ทำเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เออมีหลายที่ค่ะแต่ว่าที่โดดเด่นก็คือคุณหมอรีวิวเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยก็เปิดดูว่าอันไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็คือดูรีวิวนั่นแหละว่ายังไงความรู้สึกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงถึงถึงได้มาแล้วก็พอมาถึงแล้วแบบพี่แพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุยตอบแชทหรือว่าอะไรตลอดเรารู้สึกโอเครู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมา
อืม ดูแลดีไหมดูแลดี
ดีมากมากทำแล้วหนูก็รู้สึกดีมากๆหนูแบบ
อืม
กุดลักอะโชคดีเพราะว่า
อืม
หนูก็มีเพื่อนที่ทำหน้าอก ก็คือ ตอนนี้คือเขาทำไปสองรอบเขาจะจะหาแก้รอบที่สามหนูก็เลยว่าของหนูน่าจะ ไม่ต้องแก้แล้วแบบสวยมากอะไรหนูว่าหนูโชคดีที่เจอคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะแบบเคยทำศัลยกรรมอย่างอื่นมาแบบทำอันนู้นหน่อยอันนี้มันมันผิดพลาดแต่รู้เรารู้สึกว่าทำไมทำหน้าอกแล้วมันรู้สึกโชคดีมันไม่ได้บาดเจ็บไม่ได้แบบ
อืม
เหมือนแบบวันแรกทำก็ช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เจ็บเลยหรือว่าเจ็บน้อยหรือยังไง
เจ็บน้อยหนูยังตื่นขึ้นมาแบบหนูอยู่คนเดียวแต่ว่าหนูหนูก็ทำความสะอาดอะไรแต่แต่ไม่มากก็คือทำความสะอาดเองได้
โอเค ก็ทำเอง อืม
แต่พอเหมือนเหมือนก่อนที่เราจะทำเราไปดูรีวิวคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆที่เขาก็จะมีเจ็บบ้างปวดมากแบบนอนอาการซมแบบยกแขนแค่แบบจับโทรศัพท์แบบเนี้ยกดแบบเนี้ยก็ไม่ได้หนูก็เลยแบบ หนูว่าทำไมมันมันโชคดีจังเลยเราเราแบบหนูยังแบบอืมมือยังรัวๆกดได้ยังถ่ายรูปตัวเองได้อย่างเงี้ยเลยหนูเหมือนจะจะทำกรุงเทพหลายรอบแต่หนูก็ว่าโอ้
อืม
พอพอมาถึงที่นี่มันลงตัวหลายๆอย่างยิ่งทำนี่แหละยิ่งชอบ
อืม อืม
ใช่
คิดว่าไม่ต้องแก้
ไม่ต้องแก้แต่ว่า
จำจำ concept ที่หมอบอกได้ไหม
ค่ะ
ถ้านี่คือการผ่าตัดเสริมหน้าอกครั้งแรก มันต้องเป็นครั้งสุดท้ายด้วยในชีวิตด้วย
ค่ะ
แล้วก็จบ move on ได้เลย
ค่ะใช่
อืมอยากทำอะไรอย่างอื่นก็ว่ากันไปแต่ไม่ใช่เรื่องหน้าอกแล้วเพราะมันมันมัน perfect แล้ว
ค่ะสวยแผลก็เล็กใช่ แล้วก็ฟื้นตัวเร็วมาก
แผลเล็กมากไหม
ก็ เล็กค่ะแล้วก็เหมือน ไม่ไม่ได้เป็นคีลอยด์เลยอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีทาครีมบ้างไม่แบบใช่แต่ว่าพอดีเคยเห็นของเพื่อนแบบตรงรักแร้บ้างตรงนี้บ้างก็คือเป็นปืดไปเลยเป็นแบบเป็นก้อนแต่อันนี้คือไม่ไปเป็นก้อน
อืมไม่มีรอย นิดหน่อยอืม อืม แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเองเนี่ยเขารู้หรือยังว่าเราเสริมหน้าอก
ก็รู้ค่ะรู้
โดยส่วนใหญ่รู้แล้ว
ใช่ค่ะก็แบบ โชว์เลยจ้าบอกสาวๆว่าเออนี่นะสวยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบสาวๆก็เลยบอกว่าโอ้ยอยากเก็บเงินอยากมาทำจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่มีแบบ
ม
เพื่อนสาวสองสาวสองด้วยก็เลยแบบอยากเก็บเงินอยากทำอะไรเหมือนกันค่ะ
อืม อื
ใช่ค่ะเขาแบบ
มโอเค
สวยแบบเข้ากำลังดีมัน มันเหมือนแบบเหมือนหมอผ่าใต้กล้ามเนื้อด้วยแล้วมันมันหนูว่ามันไม่ได้ใหญ่มากใช่ หนูยังอยากจะอัพเพิ่มอีกแต่ว่าแบบนี้มันเข้า
<laughs>
เข้ากับสรีระแล้วอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่มอีกก็คือพอเราใส่ใต้กล้ามเนื้อครับตัวซิลิโคนอ่ะมันจะถูกกล้ามเนื้อกดทับเอาไว้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะดูเล็กกว่าความเป็นจริง
ใช่ ค่ะ ใช่
ประมาณโดยส่วนใหญ่ก็ประมาณห้าสิบซีซีสมมติเอมี่ใส่ ห้าร้อยใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะเสมือนว่าเอมี่ใส่แค่สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่
ทีนี้ จริงๆตอนนี้เอมี่ใส่สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
มันก็เสมือนว่าน้องเอมี่ใส่แค่สี่ร้อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะว่าเราใส่ใต้กล้ามเนื้อมันจะถูกกล้ามเนื้อกด กดทับเอาไว้มันจะดูเล็กกว่าความเป็นจริง แล้วก็ต่างกับการใส่บนกล้ามเนื้อนะบนกล้ามเนื้อเอมี่ใส่แค่สองร้อยแปดสิบเนี่ยใส่แค่สามร้อยเนี่ยดูเหมือนห้าร้อยเลย เพราะมันอยู่บนกล้ามเนื้อมันจะยืดออกแล้วมันจะดึงออกแล้วมันจะดูใหญ่โต
ใช่ หนูว่านี่แหละเป็นสิ่งที่หนูโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่าหนูเห็นเพื่อนเขาเออเหนือกล้ามเนื้อตลอดอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบเขาก็จะแบบห่างแบบห่างแบบอืมห่างอะไรอย่างเงี้ย
คือเนื้อกล้ามเนื้อมันห่างแล้วบางคนห่างเป็นฝ่ามือ
อืมใช่ค่ะ
ห่างเนี่ยบางทีตอนยืนน่ะตอนยืนไม่ชัดนะตอนยืนน่ะไม่ชัดแต่เวลานอนน่ะมันจะเห็นแล้วมันจะแบะออก
แล้วมันมีริ้วด้วย ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะเสริมหน้าอกเนี่ย เขาจะไม่ได้โฟกัสที่หมอก่อน เขาจะไม่ได้โฟกัสว่าฉันต้องทำกับหมอคนนี้ และให้หมอช่วยเลือกหน่อยว่าฉันจะเอาซิลิโคนอะไรคนส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้น คนส่วนใหญ่มักจะรู้ว่า ถ้าเป็นซิลิโคน ที่ยี่ห้อแบบดีๆระดับ top top เนี่ยมันก็จะต้องเป็นพวกโมติว่าเมนเตอร์อะไรต่างๆคนเหล่านี้เมื่อเขาโฟกัสว่าเขาต้องเอาซิลิโคนยี่ห้อ top top เหล่านี้ เขาก็จะต้องโฟกัสว่าฉันจะทำยี่ห้อนี้ที่ไหนดีล่ะ
ค่ะ
ที่ราคาดีที่สุดถูกที่สุด ถูกไหมจริงไหม
ค่ะ
แต่สังเกตไหมว่าในชีวิตเราอะเราไม่ได้ซื้อของที่ถูกที่สุด เราเดินเข้าไปในร้านเสื้อผ้าเราก็ไม่ได้เลือกเราก็ไม่ได้บอกเจ้าของร้านใช่ไหมว่าขอเสื้อผ้าที่ถูกที่สุดให้ฉันห้าห้าตัว เราก็ไม่ได้บอกนั้นถูกไหมแต่ทำไมเวลาเราจะเอาอะไรเข้าตัว ผ่าเข้าไปในตัว เราจะต้องบอกว่าขอเมนเตอร์ที่ถูกที่สุด ขอโมติว่าที่ถูกที่สุด แล้วพวกเมนเตอร์โมติว่าที่ถูกที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าทำ มันก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
หก เจ็ด แปดไม่เกินเลขนี้ มันจะเป็นเลขที่คนส่วนใหญ่ไหว และมีความภาคภูมิใจว่าฉันโมติว่านะเว้ย ฉันเมนเตอร์นะเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
พอมีความรู้สึกอย่างนั้นปุ๊บโอเคฉันจ่ายเงินเท่านี้ ทำโมติว่า
ค่ะ
ในราคา หก เจ็ดหมื่น แปดหมื่น การทำใต้กล้ามเนื้อครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ค่ะ
ในขณะที่การทำบนกล้ามเนื้อใช้เวลาแค่เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นคิดว่าทำโมติว่าหรือเมนเตอร์ในราคา หก เจ็ด หรือ แปดหมื่นเนี่ยจะได้บนหรือใต้กล้ามเนื้อ
เหนือกล้ามเนื้อค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นสุดท้ายก็ได้โมติว่านี่แหละและได้บนกล้ามเนื้อพอนอนนมก็แบะพอเราเห็นนมของเพื่อนเราเนี่ยแล้วมันแบะ question แรกเลยที่เอมมี่ถามเธอทำโมติว่าหรือเปล่าหรือเธอทำกับหมอไหนมาวะพอมันพังแล้วอะหรือแม้แต่มันสวยก็ตามอะเหมือนเหมือนเอมี่ทำออกมาแล้วเอมี่ชอบพอใจใช่ไหมเอมี่ก็จะทำกับหมอไหนมา ใช่ไหม
ค่ะ
เราเราจะไม่ถามหรอกโอ้นมเธอสวยจังเลยโมติว่าหรือเปล่าถูกไหมเราไม่ถามแบบนั้นถูกไหม
ค่ะ
นั่นแสดงว่าคนผ่าสำคัญกว่ายี่ห้อเยอะเพราะฉะนั้นยี่ห้อเนี่ยก็สำคัญครับไม่ใช่ไม่สำคัญสำคัญส่วนหนึ่งแต่เชื่อหมอเถอะคนผ่าสำคัญกว่าเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกที่ยี่ห้อ ดังๆราคาถูกๆนะมันก็จะได้เสริมหน้าอกแบบบนกล้ามเนื้อครับแล้วก็ผ่านไปนมห่างและสุดท้ายก็ต้องมาแก้ไขหรือถ้าไม่แก้ไขเพราะว่ายอมรับสภาพกับแบบนั้นซึ่งชีวิตมัน happy ไหมที่ว่าต้องมายอมรับสภาพนมที่เป็นแบบนั้นนะ
ไม่ happy เหมือน เราทำมาเพื่ออยากแบบให้ดูมั่นใจขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นแล้วก็ดูเซ็กซี่เหมือนเราถ้าเรามีอะไรที่ดีขึ้นแบบสวยอะไรเงี้ยใส่ชุดแต่สมมติถ้ามันมันห่างแล้วมันไม่สวยเราก็ไม่อยากจะโชว์แล้วเรารู้สึกโอ๊ยมั่นใจแบบถ้าคนอื่นมองนมฉันห่างไหมอะไรเงี้ยไม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ครับ อืม ครับ แต่สิ่งที่หมอกล้าบอกได้เลยว่าหมอ ใส่ใจและดูแลคนไข้หมอเพราะหมอคิดไปเลยว่าเนี่ยน้องสาวเรามาเสริมหน้าอกเราต้องทำมันสุดฝีมือเอมมี่มันคือน้องสาวเราหรือมันเป็นเพื่อนซีเราเราต้องทำสุดฝีมือมันคือสิ่งที่หมอคิดเพราะฉะนั้นเก่งที่สุดหรือเปล่าไม่รู้แต่หมอใส่ใจและสุดฝีมือที่สุด นั่นคือสิ่งที่หมอให้กับคนไข้ทุกคนและก็กับน้องเอมมี่ด้วย
ค่ะหนูก็เลยได้ใจเลย
นะครับ ขอบคุณเอมมี่มากเลยนะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจของทั้งโควิดคลินิกแล้วก็
ค่ะ
iNoble Clinic นะครับหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด
ได้
subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโควิดคลินิกและก็ iNoble Clinic สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเอมมี่ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ